ต้มยำมานั่งรอหม่ามี้ตรงนี้ทำไม แล้วหันหลังให้ทำไม เป็นอะไร ทำอะไรผิดใช่ไหม ไม่ต้องเลย ทำ โอโอ ยูทำอะไรผิด ไม่ต้องมา sorry หม่ามี้เลย ยูรื้อขยะอีกแล้วเหรอต้มยำ ครั้งที่สองแล้วนะ ทำไมเป็นคนอย่างนี้ ไม่ใช่ ทำไมเป็นหมาอย่างนี้ ไฮ้ ทำไมไม่เชื่อฟัง ทำไมดื้อ ไม่ต้องมา sorry เลย ไม่ต้องเลย ไม่ต้องเลย ไม่ต้อง เดินไปไหน เดินไปไหน มานี่เลย เดินไปไหน ต้มยำ มานี่เลย มาหามามี ไม่ต้องไป sorry อยู่ตรงนั้น รู้ว่าผิด แต่ก็ยังทำ ไม่ต้อง sorry เลย ไม่ยกโทษให้แน่ ไม่น่ารักเลยต้มยำ ทำอะไรเนี่ย มามียิ่งเหนื่อยๆอยู่ ไม่ต้องกระดิกหาง ดูสิ บ้านเลอะไปหมดเลย แล้วอยู่เป็นอะไร ทำไมต้องรื้อขยะ เป็นอะไร ไม่พอใจที่ไม่พาไปเดินสองวันใช่ไหม ไฮ้ ไม่พอใจอะไรบอกมาเลย ทำไมทำอย่างนี้ ดูก่อนค่ะ มิสเตอร์ต้มยำ ตอนเด็กๆไม่เคยทำอย่างนี้มาก่อนเลย นี่อายุสิบเอ็ดแล้ว เดือนนี้รื้อขยะไปสองรอบแล้วค่ะ สงสัยยิ่งแก่ยิ่งหิว สงสัยทนไม่ได้ ดูสิคะ กลับบ้านมาเหนื่อยๆ ต้องมาทำความสะอาด ฝีมือของมิสเตอร์ต้มยำ ไม่น่ารักเลยต้มยำ ไม่ต้องเลย วันนี้ไม่พาไปเดินเลย อยู่บ้านเลยนะ